รู้จักกับรังสีรักษา รังสีรักษาที่ใช้บ่อย คือการฉายรังสีที่มีพลังงานสูงในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้อร้าย รังสีนี้จะไปทำลายเซลล์เนื้อร้ายเพื่อหยุดการเจริญเติบโต โดยแพทย์รังสีรักษาจะเป็นผู้วางแผนการรักษาเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับรังสีที่เหมาะสม ทำให้เซลล์เนื้อร้ายตาย และยังปลอดภัยกับอวัยวะข้างเคียงที่ปกติ การฉายรังสีแต่ละครั้ง โดยทั่วไปใช้เวลา 2-5 นาที หากรวมขั้นตอนการจัดตำแหน่งฉายรังสีด้วย จะใช้เวลาประมาณ 15 นาที โดยการฉายรังสี โดยปกติจะฉายสัปดาห์ละ 5 วันติดต่อกัน เพื่อให้การรักษาต่อเนื่อง และหยุดพัก 2 วัน เพื่อให้ร่างกายได้มีเวลาซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ซึ่งการรักษาด้วยการฉายรังสีนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-7 สัปดาห์ ขั้นตอนในการรับการฉายรังสี ผู้ป่วยจะได้รับการนัดหมายให้ทำ CT Simulation เพื่อจำลองและวางแผนการรักษา โดยนักรังสีการแพทย์จะจัดท่าให้เหมือนท่าฉายจริง และทำการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ จากนั้นนักรังสีการแพทย์จะทำสัญลักษณ์บนผิวหนังของผู้ป่วย เพื่อกำหนดจุดสำหรับจัดท่า แพทย์รังสีรักษาและนักฟิสิกส์การแพทย์จะนำภาพที่ได้ไปวางแผนการรักษา ซึ่งจะใช้เวลาในการวางแผนประมาณ 1 สัปดาห์ เมื่อมารับการฉายรังสี พยาบาลจะวัดสัญญาณชีพ และประเมินคัดกรองผู้ป่วยก่อนเข้ารับการฉายรังสีทุกวัน จากนั้นผู้ป่วยจะต้องเปลี่ยนชุดของโรงพยาบาลก่อนเข้ารับการฉายรังสี ภายในห้องฉายรังสี นักรังสีการแพทย์จะจัดท่าและตำแหน่งการฉายรังสีให้ถูกต้องในลักษณะเดียวกันกับการจำลองการรักษา เมื่อเริ่มการฉายรังสี ผู้ป่วยจะอยู่บนเตียงในห้องฉายคนเดียว โดยนักรังสีการแพทย์จะคอยสังเกตอาการผู้ป่วยจากกล้องวงจรปิด ก่อนเริ่มการรักษา นักรังสีการแพทย์จะทำการเอ็กซเรย์ตรวจสอบตำแหน่ง ตามการวางแผนของแพทย์รังสีรักษา เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ถูกต้องและแม่นยำ เมื่อตรวจสอบตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว จึงเริ่มการรักษา ภายหลังรับการฉายรังสีเรียบร้อย ผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้ โดยไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล การฉายรังสีทำให้รู้สึกเจ็บหรือไม่ การฉายรังสีนั้นไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือร้อนขณะฉายรังสี กระบวนการฉายรังสีจะคล้ายกับการเอ็กซเรย์ทั่วไป คือผู้ป่วยต้องนอนนิ่ง ๆ ขณะรับการฉายรังสี เมื่อฉายรังสีเสร็จเรียบร้อย จะไม่มีรังสีออกมาจากตัวผู้ป่วย ดังนั้นผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ศูนย์รังสีรักษา โรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ ยินดีอยู่เคียงข้างคุณไปตลอดการรักษา หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถแจ้งได้ที่เคาน์เตอร์พยาบาล หรือโทร 02 419 1931 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา